สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนปอกกระเทียมแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เริ่มปอกเปลือกด้านนอกนะคะ ปอกออกนิดนึงนะคะ ให้มันสามารถที่จะแกะตัวด้านในได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่ะปอกบางๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้มีดนะคะเล็งไประหว่างกลีบของกระเทียมนะคะ แล้วก็งัดขึ้นมาค่ะ ปึ๊บแค่นี้นะคะ กระเทียมก็จะออกมาสวยสมบูรณ์เลยค่ะ ไม่มีเปลือกติดเลยนะคะ ค่ะเราทำไปเรื่อยๆนะคะกลีบต่อไป